เออตัวยาวคือตัวค้ำแม่ลงหน้าลงหลังหมดเลยเอาแม่ก็ช่างแม่กันตัวเอ้ยมันแห้ง
ช่องขวดผมเลยผู้เชื่อน่ะ
โอ้ ห้อยอันนี้แล้วห้อยมันไปพี่เด้
โอ้ย ไปแล้วหลานบาท
ไปพวกอวยขึ้นมาสู่พวก
ครบกับพ่อครบไป ปลาครบไปหลานครบไปได้
ที่หลังมันก็ได้กลับมันลากไปนะ
ครบก็ไม่ได้ตัวน้อยได้ครบตัวใหญ่ได้ครบแม่ซ้ำรอบรอบโอ้มันตายกูบัน
เออมันนำบ่ทางมันเลยอันเหมือนแห้งนำทางเลยเด้เดี๋ยวบ่นำว่าก็เลี้ยงขาดตะกี้ไปฆ่าอยู่โน้นนะคุณพ่อข้างของเจ้าไปเป็น